สวัสดีครับทุกทุกท่านสายสายวันพุธก่อนเที่ยงนะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้ทุกทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับพุธนี้ผมจะพาทุกทุกท่านมาชมพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์กลางชลูดใหญ่นะครับสองสี่เก้าเจ็ดเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่คราบน้ำว่านนะครับจะขึ้นปกคลุมทั่วกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับลักษณะคล้ายๆกับคราบน้ำว่านนี่จะเหมือนกับไขวัวนะครับจะเป็นเม็ดกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะแห้งนะครับจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนเลยนะครับฐานบัวก็เช่นเดียวกันนะครับจะสังเกตเห็นนะครับด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระน้ำว่านนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับมวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบน้ำว่านลักษณะจะเหมือนกับไขวัวนะครับขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเนื้อหาก็จะแห้งพื้นผิวพระก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมวลสารก็จะลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวคราบน้ำว่านนี่ขึ้นบางๆทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านล่างมวลสารลอยตัวเช่นเดียวกันนะครับด้านหน้าเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านพิมพ์กลางชลูดใหญ่เราสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่คราบน้ำว่านนะครับขึ้นกระแจกกระจายเป็นเม็ดนะครับลักษณะคล้ายๆกับไขวัวนะครับสังเกตเห็นนะครับจะฉ่ำนะครับเนื้อหาก็จะแห้งสังเกตเห็นนะครับมวลสารลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับพิมพ์ทรงนิคมสันชัดเจนนะครับมวลสารลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบน้ำว่านนี่ลักษณะเหมือนไขวัวเลยนะครับเพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับผู้เยี่ยมชมคดีนะครับและต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงจากผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับหลายคอมเมนต์ที่ติติงหรือชอบอะไรนะครับสิ่งไหนที่ติติงมานี่ผมจะกลับมาพัฒนานะครับในสิ่งที่ขาดหายไปให้ดีขึ้นนะครับส่วนคำติชอบคำติชมนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบน้ำว่านด้านหลังนี่คล้ายๆลักษณะจะไขวัวเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมวลสารแร่นี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับสภาพเดิมๆไม่ได้ใช้นะครับองค์นี้สังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งนะครับเกตเห็นนะครับมวลสารว่านกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับเพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับอยากให้ผู้เยี่ยมชมนะครับหรือ เอฟ ซี ทาง ช่องทาง YouTube ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มเลยนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางในการศึกษานะครับ อยากให้ทุกๆท่านนะครับ ได้ไปศึกษาก่อนที่จะโทรหาผมโดยตรงเลยนะครับเพจเบญจวรรณเรานี่เปิดราคากลางนะครับไม่ใช่ ราคาเวอร์ดาวอังคารนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะแห้งมวลสารนี่ก็จะลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านหน้า โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านพิมพ์กลางชลูดใหญ่สองสี่เก้าเจ็ด สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านครับ